โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม เจ็ดบาปกันอย่างเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับจะเป็นคลิป pvp ครับ ซึ่งคลิปนี้ต้องบอกว่ามีเพื่อนๆหลายคนคอมเมนต์มานะครับว่าอยากดูทีมนี้มากๆเลย แน่นอนว่าตัวตั้งต้นของผมเนี่ยเป็น Monspeet นะครับ เพื่อนๆก็น่าจะเดากันได้แล้วนะว่ามันคือทีมอะไร ใช่แล้วครับ มันคือทีมทำให้ศัตรูไม่สามารถเก็บเกจได้นั่นเองครับสำหรับทีมนี้นะครับต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมก็อยากจะเอาลงเป็นทีมแรกเลยนะ ตั้งแต่ผมได้ตัวละครทั้งสองตัวนี้มานะครับทั้ง Monspeet เขียวกับ Derieri เขียวนะครับแต่ว่ามันติดอย่างนึงครับคือผมมีไปลองจัดทีมนี้เล่นมาเยอะมากแล้วครับซึ่ง damage ulti ทั้งสองตัวนี้ของผมเนี่ยมันน้อยนะครับมันเลเวลหนึ่งกับเลเวลสองเองทำให้ทีมนี้เนี่ยมันปิดศัตรูยากมากครับแต่ในเมื่อทุกคนอยากเห็นทีมอินดี้ทีมนี้นะครับผมก็เลยจัดให้ครับก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับตามมาเลยครับ ก็สำหรับทีมที่ผมจะใช้ในวันนี้ครับก็จะเป็นทีมนี้เลยเดี๋ยวผมขอขยับนิดนึงนะเอาปากมาอยู่ซ้ายสุดแล้วกันครับสำหรับ Monspeet เนี่ยผมต้องไว้ด้านซ้ายของ Derieri เขียวนะเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ย passive บัญญัติมันจะทำงานเป็นของ Derieri เขียวไม่ใช่ Monspeet นะซึ่ง combo ในวันนี้ครับก็จะเป็นนี่เลย บัญญัติของ Monspeet นะครับศัตรูจะไม่สามารถเก็บเกจได้ จากการใช้ skill นะครับมา combo กับของ Derieri เขียวนะครับศัตรูจะไม่สามารถเติมเกจได้จากการขยับการนะเพราะฉะนั้นถ้าเราใช้ combo สองตัวนี้นะครับพูดง่ายๆก็คือศัตรูจะเก็บเกจได้จากการรวมการ์ดเท่านั้นครับต้องบอกว่าถ้าไม่มีตัวใดตัวหนึ่งตายไปก่อนนะสำหรับทีมที่ผมจะใช้ในวันนี้ครับก็จะเป็นทีมนี้เลยครับผมก็จะเป็น mono green ไปเลยนะตัวละครอีกสองตัวที่ผมเลือกนำมาร่วมทีมเนี่ยก็จะเป็นป่าเขียวนะครับนอกจากแรงแล้วเนี่ยยังมี Ignite สามารถมา combo กับ Monspeet ได้ด้วยครับส่วน merlin เขียวเนี่ยผมเลือกมาก็เพราะว่าเราจะได้ ulti ไวๆนะครับโอเคถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราก็ไปลองกันเลยครับสำหรับทีมนี้ก็อาหารที่กินผมกินเป็นอาหารเพิ่มเลือดแล้วกันครับซึ่งทีมนี้จะ work ไม่ work เนี่ยเดี๋ยวเราต้องมาดูกันนะถ้ามันไม่ work เนี่ยเดี๋ยวผมอาจจะขอเปลี่ยนสมาชิกทีมกลางทางนะครับโอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเราก็ไปลุยกันเลยครับ โอเคเราได้เริ่มก่อนนะครับทีมแรกที่เราเจอเราก็เจอเป็นปลาเขียวโกเทอร์แดงแล้วก็คิงฟ้านะครับแน่นอนว่าตัวที่ต้องเก็บเนี่ยต้องเป็นคิงฟ้านะ ก็ผมใช้ Ignite ป่าไปเลยนะมาแล้วก็ Monspeet นะครับท่าไหนว่า ท่านี้นะครับท่าแรกมา เดี๋ยวมาดูกันว่าได้ damage เท่าไหร่นะ ถือแรงอยู่เนี่ย สามหมื่นสองติดคีครับ เรียบร้อย คิงฟ้าจอดในหมัดเดียวนะเมื่อกี้ เดี๋ยวทำไมทำไม ทำไมตัวที่สี่มันเป็นเฮลฟลัมแดงวะเนี่ย ไม่เป็นไรครับศัตรูเก็บเกจไม่ได้นะแต่ตอนนี้นี่ปัญหานะครับตัวละครสีแดงครับ โอเค ป่านี้มันแบบรุนแรงมากนะ ก็จริงๆผมอยากเก็บป่าก่อนนะ แต่ว่าผมเก็บเฮลบรัมก่อนแล้วกัน ก็เดี๋ยวผมใช้ปลาอีกในนะครับ แล้วก็ใช้ Monspeet สองใบเลย มา Monspeet มันตีแรงขึ้น ถ้าศัตรูติดอีกในนะ passive มัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตายไหม
いつまで耐えられるかな。
โอเค ไม่ตายครับ แต่ว่าเข้าเยอะอยู่นะ
インベージョンアロ
อันนี้น่ากลัวแล้วเฮลบัม
なら君にわかるか。
โอเค ยังไม่ตายครับ เกือบแล้วนะ ได้อยู่ครับ ก็เดี๋ยวผมรีบเก็บก่อนแล้วกัน ทุบเฮลบัมน่าจะตายนะครับอันนี้ แล้วก็ Ignite ใส่ป่าไว้ก่อนแล้วกัน แล้วก็ซัดด้วย Monspeet ต่อเลยครับ มา โอเค เฮลบัมไปแล้วหนึ่งครับ เดี๋ยว แต่เขาไม่มีการเฮลบัมแล้วนะตอนนี้ เออ สวยไป สองหมื่นหนึ่ง
インベージョンアロー。
สำหรับเกมนี้ต้องบอกว่าไม่ใช่แค่ศัตรูเกรดไม่ขึ้นนะ เราก็ไม่มีเวลาเก็บเกรดเหมือนกันครับ โอเค ยังได้อยู่ครับ ก็เดี๋ยวฟาดป่าเลยนะ มา ส่วนเดดีเอลีนี่เดี๋ยวผมรวมการนะครับ แล้วก็ชกไปเลย มา ตายไหม ไม่ตายครับ ได้แค่เกือบ แต่มาทรงนี้น่าจะไหวอยู่นะตอนนี้ พอเขาเก็บเกรดได้ตอนนี้ก็ทำอะไรไม่ได้แล้วครับ
これでどうだ。
โอเค ห้ามตี
行きます。
โอเค เราก็มาจบกันเลยดีกว่า
これがあなたの本。
เรียบร้อยครับ เจ็ดหมื่นหนึ่ง ต้องบอกว่าตานี้ศัตรูนี่ไม่ได้ใช้อันติสักครั้งเลยนะ
勝者はすでに決まっています。
ก็หลังจากที่เมื่อกี้ผมลองสู้นะ คือรู้สึกว่า merlin นี่ไม่ได้ใช้เลยนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นตัวที่น่าจะมีประโยชน์กว่า merlin หน่อยแล้วกัน ก็เดี๋ยวเอา merlin เป็น sup ป่าแทนแล้วกันครับ มันได้คีแชนด้วยนะ แล้วก็ ส่วนตัวสุดท้ายอีกตัวหนึ่ง คือจริงๆในหัวผมเนี่ย ตอนนี้มันก็มีอยู่สองตัวนะครับ ตัวแรกก็จะเป็นเกียร์โมแดงนะ เพราะว่าทุกตัวเนี่ยจะได้เลือดเพิ่มมาด้วย ส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยผมก็คิดว่าจะใส่เป็นลิเลียเขียวนะครับ แต่ว่าลิเลียเขียวของผมเนี่ยค่าพลังมันน้อยนะ เพราะว่า ulti มันแค่เลเวลหนึ่งครับ ไหนว่าลิเลียเขียว ลิเลียเขียวนี่นะ เพราะมันจะช่วยลด damage นะครับ ทำให้ทีมน่าจะอยู่ได้นานขึ้นนะ ก็เดี๋ยวผมลองเป็นลิเลียเขียวหน่อยแล้วกันครับ เดี๋ยวขอลองดู เกียร์โมหน่อยนะครับ ว่ามันได้เท่าไหร่ เฮ้ยได้อยู่นะ ลองเกียร์โมแล้วกัน support ก็ใส่เป็นนี่ครับเฮาเซอร์ไปเลย มา ค่าพลังก็ใกล้เคียงเดิมนะครับ กินเป็นอาหารเพิ่มเลือดเหมือนเดิมครับ โอเค ลองอันนี้ก่อนเลยครับ มารอบสองครับ สาม สอง หนึ่ง go โอ้โหค่าพลังเขาเยอะกว่าผมเยอะเลยนะเนี่ย โอเคเขาแดงสองนะครับเราเขียวสามนะมา เจอ Derieri แดงด้วยครับ เอาจริง Derieri นี่น่าจะไม่ได้ ulti นะแต่ว่า Ignite ของป่านี่ผมอยากเก็บไว้แก้นะครับ ก็ยังไม่ใช้แล้วกัน เดี๋ยวรวมการ์ด Derieri ก่อนแล้วนะครับ แล้วก็ทุบเป็นใครดี merlin แล้วกันนะเพราะว่าเขาลดเกรด ulti เราได้นะครับ มา โอเคอย่างน้อยเรามี Ignite ของป่าแล้วนะ
これは警告だ。ああ。
โอเคเขาลดเกรด Derieri เราครับ ก็เดี๋ยวผมใช้เป็นค่า merlin ก่อนแล้วกันมาครับ นี่นะสองแล้วก็ อีกอันนึงเดี๋ยวผมเอาไงดีใช้ไปเลยนะครับมา น่าจะตายนะผมว่า
あまり無理するなよ。
ร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ โอเค merlin เรียบร้อยบอกเลยว่าไม่รอดครับ
いつまで耐えられるかな。
เยี่ยม โอเคตัวสุดท้ายเขาเป็นคิงแดงครับ Ignite มีไหมเฮ้ยโหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว ต้องบอกว่าการ Derieri เราโคตรเถื่อนครับรอบนี้ นี่มันลดเกรดสามเกรดเลยนะเนี่ย
これでどうだ。
บัฟห้ามตีอันนี้จบเลยอะ จบจริง ไม่เป็นไรครับเขาใช้ ulti ไม่ได้นะเขาไม่น่าตบเราตายด้วยเดี๋ยวผม รวมการ์ดเก็บเกรดไปก่อนแล้วกัน รวม Monspeet นะครับแล้วก็ขยับอีกทีครับให้ได้ ulti สองตัวนะ ส่วนอันสุดท้ายเนี่ยอยากขยับป่าเหมือนกันนะ เอาไงดีอะ แต่คืออยากเก็บลูกไฟเพิ่มนะครับเดี๋ยวผมรวมเป็น แบบนี้แล้วกัน มา
インベージョンアロー。
อือเอาจริงเขา buff จนแบบเฮ้ยผมโคตรกลัว เดี๋ยว Derieri ทีเดียวไปเลยครับ
ファイトファイヤーウィズファイヤー。はあ。
โอ้โหยังไม่ทันทำอะไรเลยนะเมื่อกี้ แล้วโดนห้ามตีไปด้วย อือแล้วการ์ด Ignite ก็ไม่มาครับโคตรซวย ก็ใช้ ulti ไปเลยครับแล้วก็ ผมต้องขยับป่านะมา เออแบบนี้แล้วกัน โอเค
極炎長。
ร้อย Ignite ทุกตัว โอเคมาแล้ว ลูกไฟป่ากว่าจะมานะ ตอนนี้ก็เหลือแค่อย่าตายไปก่อนครับ
これでどうだ。
อือหือโดนห้ามตีต่อ อันนี้นี่ เกาหัวเลย โอเคบัฟไว้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราล้างได้แล้วครับนี่พอเราเก็บการ์ดมานะผมก็ล้างไว้เลยครับมา แล้วก็เฮ้ยตอนนี้ป่าอันติเต็มแล้วว่ะหวดได้แล้วนะ ผมหวดเป็น ใครดีอะ ตีเป็นเดลี่เอเลียกันครับผมคิดว่าเขาน่าจะไม่หนามากนะมา โอเค โดนไฟไปสี่ลูกครับ ไม่ตายให้มันรู้ไป เฮ้ย เดี๋ยวผมลืม มันใช้การ์ดมันไม่ได้เกต พลาดครับพลาดบอกเลยว่าพลาด โอเค โดนห้ามตี เมื่อกี้พลาดแบบโง่ๆนะ โหอันนี้พลาดแบบไม่ควรให้อภัยเลย อันสุดท้าย Monspeet ผมขยับไว้แล้วกันเอาไงดี นี่ครับมา Derieri โอ้โหไม่มีทางตายอ่ะจริงๆ เบาๆโกเทอร์เบาลูกโอ้โหแรงมากครับ เรียบร้อยนะบอกเลยว่าหมองูตายเพราะงูครับอันนี้ ไปเลยครับเรียบร้อย โอเคเดี๋ยวตานี้ผมขอลองเปลี่ยนนะกินเป็นเพิ่มพลังโจมตีครับมา เพราะว่าเรามีเพิ่มเลือดจากเกลือมอแล้วนะ โอเคครับการ์ดก็ถือว่า ไม่แย่นะไม่แย่ตัวที่สี่เขาเนี่ยน่าจะเป็น merlin นะครับ คิงก่อนแล้วกัน เก็บตัวที่เก็บได้ไปก่อนครับมา น่าจะตายอยู่นะคอมโบเดิมฟาด ตามด้วย Monspeet โอเคเรียบร้อยครับ โอ้โหแต่ให้ห้ามตีนี่โคตรแย่ครับทีมเรานี่ <laughs> บอกเลยแพ้ทางโกเทอร์สุดๆครับ โอเค หวดแรงจัด ก็เดี๋ยวผมรวมให้ได้ ulti แล้วกันมา ขอให้เขาไม่มีการ์ด merlin นะ โอเคหนึ่งแล้วก็สองนะครับ ส่วนใบสุดท้ายนี่ผมขยับแบบนี้แล้วกัน โอเค การ์ดน้อง Derieri เป็นอะไรเนี่ย <laughs> มาเยอะทุกตาครับเอาจริงคือผมอยากได้ป่ามากกว่านะเฮ้ยเขามีว่ะ โอเคครับ เรียบร้อย
これでどうだ。
อือหือโดนห้ามตีต่อ โอเคไม่เป็นไรครับเราขยับได้นะ โหน้อง Derieri เต็มแล้วอ่ะก็เดี๋ยวผมขยับป่านะครับ แล้วก็ ขยับ Monspeet สองทีนะ โอเคเฮ้ยแต่มันได้ ulti มาตัวเดียวป่ะวะ ลืมครับช่องมันไม่พอนะยังไงก็ได้แค่ตัวเดียวไม่เป็นไร เขาน่าจะไม่มีดูดเกตแล้วล่ะรอบเนี้ย โอเคโอ้โหป๋าป๋า อย่าพึ่ง ไม่รอดว่ะ เรียบร้อยครับ Monspeet ผม ยังเหลือน้อง Derieri นะครับ ข้อเสียของทีมนี้คือน้อง Derieri เราไม่มี buff นะเพราะฉะนั้นก็จะไม่มีทางแรงกว่านี้ครับก็เดี๋ยวผมใช้ ulti นะครับแล้วก็ ใช้น้อง Derieri อันนี้เพิ่มเกรดได้สองเกรดด้วยนะใช้อันนี้อีกใบแล้วกันครับ save นะ <laughs> เอาชัวร์ครับเผื่อป่ามันไม่ตาย โอเค น่าจะไม่ตายเอาผมว่า ฝ่ามือเฮ้ยเรียบร้อยพอดีว่ะ
私がやる。
โอเคครับเรียบร้อย เกือบไม่ตายนะครับ ถ้าไม่ตายนี่บอกเลยนะเรานี่แหละจะตายแทนครับโอเคตอนนี้ศัตรูก็เหลือแค่สองตัวแล้วครับ ก็เดี๋ยวใช้เป็นป่านะครับสองใบเลย แล้วก็อีกใบหนึ่งผมใช้น้อง Derieri นะ มา อืม เรียบร้อยตานี้น่าจะไปได้สวยครับ
インベージョンアロー。
これは警告だ。
อันนี้เราไม่มีอะไรต้องกลัวเลยนะเพราะเรามีตัวที่สามารถลดเกรดได้นะครับก็เดี๋ยวผม ต่อยเก็บ merlin ไปก่อนนะ ไฟป่านะครับแล้วก็ดูดเกรดอีกหนึ่งตัวมา
覚悟しろ。
โอเคเรียบร้อยครับ เกียร์โมแดงนี่คือมันไม่ได้ต่อยเบาๆนะยิ่งต่อยสีเขียวต้องบอกเลยครับโคตรแรง
私がやる。
เรียบร้อย ตาหน้าก็ปิดเกมได้แล้วครับ เดี๋ยวผมให้น้อง Derieri ของผมนะครับเป็นผู้ปิดเกมแล้วกัน สี่หมื่นสองพัน ครับ
ケツから言って、だっせーな。
ก็มาตาสุดท้ายกันครับเอาจริงรู้สึกเริ่มเข้ามือแล้วนะครับทีมนี้มันก็ถือว่าเป็นทีมที่ป่วนระดับหนึ่งนะเพราะว่าศัตรูเนี่ย จากที่เห็นครับศัตรูไม่ได้ ulti เลยทีมนี้ ก็มาครับตาสุดท้ายสาม สอง หนึ่ง go โอ้โหโอเคตาสุดท้ายเราเจอเป็นทีมเจาะครับ ก็เดี๋ยวผมเก็บดัตก่อนเลยแล้วกันนะน่าจะตัวปัญหาของเราแล้วการ์ดเราดีขนาดนี้ครับบอกเลยว่ามีหรือจะไม่ตายครับมา ฟาดไปให้หมดนะครับมีเท่าไหร่ใส่ไม่ยั้ง เฮ้ยเอาจริงเสียดายการ์ดว่ะ
あまり無理。
ใช้การ์ดเบาๆก็ตายแล้วครับโอเคเรียบร้อย โอเคตัวสุดท้ายเขาเป็นอาร์เธอร์ครับ รอบนี้เนี่ยต่อไปเราไม่มี Ignite แล้วนะเดี๋ยวเราจะต้องใช้อย่างอื่นแทนครับ โอเค ตี Monspeet นะครับตัวปัญหานะทำให้เขาเก็บเกจไม่ได้
今ここに降臨せよ。
ก็เดี๋ยวผมรวมการ์ดแล้วกันมา รวมสองใบเลยครับและสุดท้ายผมก็ใช้เป็นน้อง Derieri นะเพราะว่าอันนี้เนี่ยมันโจมตีเราได้เกจด้วยครับมา เดี๋ยวตาหน้าเรามี ulti แล้วครับศัตรูนี่ยังเก็บเกจได้ไม่ถึงครึ่งหลอดนะก็ต้องมาดูว่าลิเลียเขามีหรือเปล่าน่าจะมีนะผมว่า
今ここに降臨せよ。
มีวะครับ โอเคไม่เป็นไรนะ โอ้ Monspeet Monspeet เราจะไปแล้ว เก็บลิเลียแล้วกันครับ มา โอ้โหโดนขนาดนี้ผมว่าตายอ่ะลิเลียไม่รอด Monspeet แบ็คไฟ
いつまで耐えられるか。
โอเคเรียบร้อยครับ บัฟป่าเลยว่ะ ตายแน่เลยโอเคยังได้อยู่ใช้น้อง Derieri ลดเกรดไว้ก่อนแล้วกันครับมาแล้วก็ รวมป่านะแล้วก็ฟาดเลยครับฟาดเป็นอาร์เธอร์นี่แหละ
行きます。
โอเค โอเคเขาหวดป่านะ เรียบร้อย Monspeet เราตีใส่ป่าไปเลยครับก็ Derieri ต่อยซ้ำไปเลยครับมา น่าจะตายแหละป่าเอาจริง
パーフェクトキュ
โอเคแสนสองครับเรียบร้อย
私がやる。
เฮ้ยเอาจริงทีมนี้มันคือพอมาเล่นอีกรอบผมรู้สึกว่ามันเข้ามือกว่าเดิมนะแล้วรู้สึกว่ามันค่อนข้างครบเครื่องในระดับหนึ่งครับ แต่ที่แพ้หลักๆนี่แพ้โกเทอร์แน่นอนนะถ้าเกิดโดนห้ามตีนี่แทบทำอะไรไม่ได้เลยครับ มาเราก็มาปิดเกมกันเลยดีกว่าใช้ลูกไฟป่านะครับสองลูกตามด้วย ulti น้อง Derieri ครับ เรียบร้อย
ケチから言ってだっせーの。
โอเคครับ ก็สำหรับคลิป pvp ในวันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับคอมนี้เนี่ยผมคิดว่าเพื่อนๆหลายคนน่าจะอยากรู้นะว่า พอใช้จริงแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ สามารถเอาไปใช้สู้จริงได้ในระดับไหนนะ คือหลังจากที่ลองวันนี้ครับ ผมคิดว่าทีมนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นทีมที่เล่นสนุกมากนะ และค่อนข้างป่วนศัตรูมากครับ จะเห็นได้ว่าศัตรูเนี่ยไม่สามารถเก็บเกจได้เลยนะครับ แต่ข้อเสียของทีมนี้เนี่ยผมคิดว่า อย่างแรกนะ คือมันแพ้โกเทอร์แน่ๆครับ คือถ้าโดนเนี่ยแทบทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากการ์ดป่าตัวเดียวนะ ถ้าเจอทีมสีแดงนะครับ โดยเฉพาะป่าแดงแล้วถ้าเกิดเขาได้เริ่มก่อนพร้อมกับมี buff ดีๆเนี่ย ผมบอกเลยนะ ว่าทีมนี้เนี่ยปิวอย่างไวแน่นอนครับ เพราะว่าตัวเราเนี่ยเขียวล้วนเลยครับ เป็น mono green นะ ก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ อยากจะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ อ๋อและสุดท้ายนี้นะครับ ใครที่อยากจะเห็นผมเล่น comp ไหนนะ ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ ถ้าเกิดผมมีแล้วก็มีเพื่อนๆหลายคนอยากเห็นเหมือนกันเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาลองให้ครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ